สวัสดีครับมาพบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม One Piece Burning Blood นะครับ เรามาดูเหตุการณ์กันต่อกันเลยนะฮะ
任せとけって。
ลุยนะฮะ
エースの解放を見届けた白ひげは、クルーを逃がすためマリンフォードと心中する意志を告げる。
นี่ครับจะช่วยเอดนะครับ
エースさん、
โดนยิงเลย
ルフィと前を走れ。お前さんたちは狙われとる。
思い切れないエースだったが、ジンベエにせかされ白ひげに背を向ける。だが。
มาแล้วครับ เมลติ้งนะครับ มาแล้วครับ สู้กับ โอ้โห มาเดี๋ยว เดี๋ยว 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 โอ้โห อัดไม่เลี้ยงเลย โอ้โห ยังล็อกหน้า ไม่ เดี๋ยว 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 โอ้โห กันไว้ก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยว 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 ไปบ้างสิ มา ช็อตที่ไฟ ไป อือหือ เอา หน่อยอ่ะ เล่นเอาจน โอ้โห ยังล็อกหน้า นี่ไงเล่า เอาไป โอ้โห โอ้ย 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 โอ้ ไม่นะเอส โอ้โห โดนจังหวะแรกโดนโจมตีไปเยอะนะครับ เอาใหม่ พร้อม มันหลบ โอ้โห หลบเหรอ หลบก็โดนน่ะ ไปเลย รัวนะครับ เอาซิ โอ้โห ยังแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห กันนะ มันกัน มันกัน นี่ โดนไป3 โดนไป4 โดนไป5 โดนไป6เอ้ย อย่าไปเลย อีกทีนึงอ่ะ บาสุก้า โดนไหม อีกที หลบ หลบเก่งเหรอ ระยะไกลครับ เรายิงระยะไกล ไทม์อัพ โอ้โห ช้าไหม
ルフィをかばい、赤犬の一撃を受けたエース。
เอสนะครับเข้ามาบังนะครับการโจมตีของศัตรูนะครับแล้วก็เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องลูฟี่ไปนะครับ
ルフィや白ひげ、仲間たちに礼を言い、満ち足りた表情を浮かべたまま落命する。
คือเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาลูฟี่เลย ไม่มีทาง มันไม่เป็นความจริง เอส ทุกคนเสียใจนะครับ
助けた兄を眼前で殺され、ルフィの精神は崩壊してしまう。
การที่เห็นพี่ชายตัวเองนะครับ พยายามที่จะปกป้องตัวเองและตายต่อหน้านะครับ
だが、
エースの弟を連れてけよい、
ก็ทำให้ทุกคนเริ่มฮึดสู้แล้ว
ジンベエ。
ช่วยน้องชายของเอสให้ได้
その命こそ生けるエースの意志だ。
แม้แต่ต้องเอาชีวิตปกป้องเราก็ต้องปกป้องความหวังสุดท้ายของเอสให้ได้
エースの意志は守られ、
คือจะช่วยชีวิตลูฟี่นะครับ
受け継がれていく。ルフィの中に
เพื่อนๆทุกคนร่วมกันละ
しっかりと根を下ろし。
อ๋อ ได้ตัวเอ็ดมาเล่นนะฮะ มาละ เลเวลขึ้นแล้วนะครับ complete นะครับ episode ของลูฟี่แล้วนะครับ ต่อไปจะเป็น episode ของหนวดขาวนะฮะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และคลิปต่อไปเรามาดูกันนะครับว่า episode ของโจรสลัดหนวดขาวจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ